อยู่อเมริกา ปฏิบัติในรูปแบบด้วยการดูลมหายใจเข้าออกจนจิตสงบพอประมาณ แล้วไล่ดูความรู้สึกตามร่างกาย รู้สึกถึงความไหวๆ ยิบยับยิบยับ
อืม
พยายามดูด้วยจิตที่เป็นกลาง
อืม
สักพักจิตฟุ้งซ่านก็กลับมาดูลมหายใจจนจิตสงบลง
อืม อืม อืม
แล้วกลับไปไล่ดูความรู้สึกตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบชั่วโมง
อืม อืม อืม
เห็นตัวมานะอัตตากูเก่ง
อืม
ในชีวิตประจำวันชอบฟังธรรมแทบจะตลอดเวลาที่ใช้ร่างกายทำงาน
อืม
ฟังไปด้วยก็พยายามดูกายดูใจไปด้วย แต่ก็เผลอบ่อยอยู่ค่ะ
อืม อืม ถ้าเราตั้งใจฟังธรรมเราจะเผลอนะ เพราะจิตเราจะไปอยู่ที่ธรรมที่การฟังนั้น งั้นพยายามแบ่งเวลานะฟังธรรมตลอดเวลาไม่ดีนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกฟังธรรมตามกาล ฟังตามกาลเทศะนะถึงจะดี ฟังธรรมตลอดกาลไม่ใช่ดีหรอกนะ งั้นเวลาทำงานเนี่ยรู้สึกร่างกายไปเนี่ยเราเดินปัญญาได้แล้ว ตอนไหนใช้ร่างกายทำงานมันเหนื่อยนะก็กลับมาอยู่กับพุทโธกับลมหายใจไป ร่างกายก็ทำงานไปตามที่ จิตมันสั่งไว้แต่ว่า พยายามสำรวม ไม่ฟุ้งซ่านไปนะ ช่วงไหนจิตมีเรี่ยวมีแรงก็เห็นร่างกายมันทำงานร่างกายมันไม่ใช่ตัวเรานะ แต่ถ้าทำงานกับเครื่องจักร ต้องตั้งสติให้ดีนะ ถ้าทำงานอยู่กับเครื่องจักร ฟังหลวงพ่อนะมือหายไปแล้วยังไม่รู้เลยนะ อย่างนั้นใช้ไม่ได้หรอก ถ้ารู้ ฟังธรรมตามกาลที่ควรนะ ก็เป็นมงคลนะ ฟังธรรมสเปสปาตลอดเวลาไม่ดี เอาเวลามาดูกายดูใจของเรา เราฟังธรรมะเพื่อให้รู้วิธีปฏิบัติ หรือฟังธรรมะเพื่อให้เกิดสมาธิก็ได้ ฟังให้รู้วิธีปฏิบัติให้รู้สิ่งที่หลวงพ่อสอนเนี่ยมันมีเหตุมีผลอย่างนี้นะแล้วก็เอาไปดูของจริง ก็ต้องมีเวลาไปดูของจริงไม่ใช่ฟังตลอด หรือฟังแล้วให้เกิดสมาธิฟังเสียงหลวงพ่อนะต้องการพักผ่อน เปิดซีดีหลวงพ่อไปฟังนะ จิตสงบบ้างจิตเคลื่อนขึ้นมาคิดบ้างสงบบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะได้สมาธิขึ้นมา ฟังเนี่ยไม่เกิดวิปัสสนาปัญญาหรอก มันเป็นปัญญาจากการฟังนะเรียกสุตตมยปัญญา ให้คิดเอาก็เป็นปัญญาจากการคิดจินตามยปัญญา ปัญญาที่หลวงพ่อพยายามให้พวกเรามีนะคือภาวนามยปัญญา มีสติ มีจิตที่ตั้งมั่นนะแล้วปัญญามันจะเกิด งั้นฟังเทศหลวงพ่อพอสมควรนะรู้วัตถุประสงค์ ถ้าไม่รู้วัตถุประสงค์เรียกว่างมงาย งั้นต้องรู้วัตถุประสงค์เช่นวัตถุประสงค์ต้องการ รู้วิธีปฏิบัติ สงสัยในเรื่องนี้อยากรู้ฟัง หรือต้องการให้จิตสงบฟัง รู้วัตถุประสงค์ ถ้าฟังให้บรรลุมรรคผลไม่บรรลุหรอกยิ่งฟังยิ่งคิด